อันดับนักฟุตบอลที่เก่งและรวยที่สุดในโลก ขอกันมาตั้งนานยังไม่ทำสักทีวันนี้มาแล้ว ถ้างั้นไปเริ่มกัน เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ นักฟุตบอลชาวนอร์เวย์อายุ ยี่สิบห้า ปีเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพัน เขาเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดังที่สุดในโลกด้วย เขามีเงินที่เป็นทรัพย์สินที่น้ำหนักมากกว่า หนึ่งพัน ปอนด์ สี่ คีเลียน เอ็มบัปเป้ นักฟุตบอลชาวฝรั่งเศส อายุ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเขาเกิดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีทรัพย์ถึง หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ สาม เนย์มาร์ ดาซิลวา ซานโตส จูเนียร์ นักฟุตบอลชาวบราซิล อายุ สามสิบสาม ปีเขาเกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จอบมีเงินถึง เก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ สอง ลีโอเนล เมสซี่ นักฟุตบอลแห่งอาร์เจนตินา มีเงินพุ่งถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ อายุ สามสิบแปด ปีเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อันดับที่หนึ่งเป็นคนที่เรารู้จักกันดีแทบทั่วโลกพอกว่าเมสซี่คือคริสเตียโน โรนัลโด อายุ สี่สิบ ปีเขาเกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขามีทรัพย์สินมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เลยอ้อโหโคตรตึง